สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์ม3บาท 5 บาท เหมือนเดิมกับการวิเคราะห์วิจารณ์ครับ ก่อนเกมที่เชลซีครับ มีโปรแกรมไปเยือนลูตันทาวน์ครับ ในฟุตบอล FA ครับรอบที่ 5 นะครับ โดยจะเตะกันในค่ำคืนนี้เวลาตี 2:15 นะครับ ก็ต้องบอกว่าเชลซีโชคดีครับในการจับฉลากไม่ได้เจอทีมใหญ่ด้วยกัน หรือว่าทีมในลีกเดียวกันก็อาจจะเป็นงานที่ไม่หนักมากเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าก็จะประมาทไม่ได้นะครับ เพราะว่าท็อตแนมฮอสเปอร์นี่ก็ร่วงเพราะฝีมือมิดเดิลสเบอร์มาแล้วเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ก็ในส่วนของการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ นอกจาก line up ที่คาดว่าจะลงสนามความพร้อมของทั้งสองทีมแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันว่าเชลซีจะจัดทัพแบบไหน แต่ก่อนจะไปพูดถึงตรงนั้นนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ Suzuki Power You Up แรงสุดขีด speed เร้าใจนะครับ ใครสนใจรถยนต์ Suzuki Swift ครับ ลองไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศ หรือว่าคลิกไปได้ที่เว็บไซต์ครับ www.suzuki.co.th นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดากับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาด้วยนะครับอ่ะความพร้อมก่อนเกมครับ ทางลูตันทาวน์หลายคนอาจจะไม่รู้จักทีมนี้นะฮะ จริง ๆ แล้วเนี่ยเชลซีกับลูตันเนี่ยเคยเจอกันใน FA ครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นเชลซีที่เอาชนะไปได้ 3 ประตูต่อ1นะครับ จริง ๆ ลูตันเนี่ยอันดับในแชมเปี้ยนชิพถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ทั้งที่ line up เนี่ยถ้าเทียบกับพวกฟูลแลมนะครับหรือเทียบกับบอร์นมัธหรือเทียบกับ QPR มิดเดิลสเบอร์เนี่ย ต้องบอกว่า line up หลายคนอาจจะไม่คุ้นด้วยซ้ำถ้าไม่เคยเรียกว่าดูแชมเปี้ยนชิพอย่างผมเนี่ยเคยบรรยายในแชมเปี้ยนชิพเนี่ยก็จะรู้ดีว่ามีนักเตะหลายคนที่พอเคยได้ยินชื่อบ้างนะครับ อย่างในชุดปัจจุบันเนี่ยประตูเจสเตียเนี่ยเราเคยได้ยินอยู่แล้วนะฮะวิงแบ็กขวาเจมส์บรีนะครับขณะที่แนวรุกเนี่ยโอ้โหชื่อนี้ต้องเคยได้ยินครับคาเมรอนเจโรมนะครับหลายคนคงพูดถึงนักเตะคนไหนที่ไปเห็นอิตาลีก่อนนี่แหละคาเมรอนเจโรมนะครับแล้วก็เฮนรี่แรนบิวรี่นี่ผมรู้จักดีเลยนะอดีตนักเตะแอสตันวิลล่าและที่สำคัญคือเขาเคยเล่นกับ Nottingham Forest ก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ผมเชียร์อยู่นะฮะที่เหลือเนี่ยแทบจะไม่คุ้นเลยนะครับส่วนกุนซือเนี่ยทางด้านของนาธานโจนส์นะครับเป็นกุนซือชาวเวลส์เนี่ยก็ถือว่าอายุยังน้อยครับ20ขอไป48 ปี เป็นกุนซือที่ยังใหม่นะครับ ก็ต้องบอกว่าทีมชุดนี้เหลือเชื่อมากๆของลูตันทาวน์นะครับ เป็นทีมที่อาจจะเราแทบจะไม่ได้คุ้นกันเลยด้วยซ้ำนะครับ คือซีซั่นที่แล้วเนี่ย ถ้าจำมันได้เชลซีเคยเตะกับลูตันนะครับในฟุตบอล FA คัพนี่แหละนะฮะแล้วก็ เราชนะไป 3-1 ตอนนั้นเล่นที่เดอะบริดจ์นะครับ ก็ไม่ใช่งานง่ายตอนนั้นเนี่ย คนที่ยิงแฮตทริกนะฮะใครจำได้บ้างเป็นใครฮะแทมมี่อับราฮัมครับยิงแฮตทริกได้ แต่ว่าตอนนี้เขาไปอยู่กับโรม่าแล้ว สภาพความพร้อมหน่อยฮะอ่ะมาดูกันนิดนึงฮะทางฝั่งของลูตันทาวน์เนี่ยปกติเขาจะเล่นหลัง 3 นะครับ 3-5-2 เกมรุกเนี่ยน่าจะใช้คาเมรอนเจโรมครับนัดที่แล้วเนี่ยเป็นตัวสำรอง ก็น่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงที่เหลือเนี่ยผมว่าน่าจะชุดเดิมครับแบ็คขวายังเป็นเจมส์บรีนะฮะประตูยังเป็นเจสเตียนะตัวหลักๆก็ถือว่าครบจะขาดแค่น่าจะเฮนรี่แรนบิวรี่ที่มีอาการ บาดเจ็บนะจากเกมที่เจอกับดาร์บี้จริงๆเนี่ยฟอร์มโดยรวมของลูตันดีมากนะครับ5เกมหลังสุดพวกเขาชนะถึง4แพ้แค่1เดียวเท่านั้นเองนะฮะที่เหลือเนี่ยก็ตัวเจ็บก็มีลุคส์แบรี่จอร์ดอนคลาร์ครับซอนนี่แบรดลีย์นะครับโอ้ชื่อพวกนี้แทบจะไม่คุ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ทัพที่จัดก็น่าจะประมาณนี้ครับเจสเตียเกมรับเนสมิธนะฮะล็อกเจอร์เบิร์กนะครับขวาเป็นบรีซ้ายเป็นเบลครับโอ้คล้องกันเลยฮะกลางแคมเบล อะไรโอโชแล้วก็เอ็มเพนซูนะครับแนวรุกเป็นอาเดบาโยกับทางคามารอนเจอโรมนะครับเจอโรมนี่ปัจจุบัน35แล้วนะครับอายุเยอะนะครับก็ไม่น่าเชื่อนะว่าอายุ35แล้วยังพอได้ยิงช่วยลูตันมาอยู่อันดับ6นะครับส่วนฝั่งเชลซีดีกว่าครับอันนี้น่าสนใจครับรายชื่อเราคุ้นกันอยู่แล้วนะเชลซีเนี่ย เกมคาราบาวครับนัดชิงเพิ่งผิดหวังมานะครับแต่ว่าความซวยที่มาด้วยก็คือเซซ่าอาสปริเกต้ามีอาการบาดเจ็บนะครับน่าจะลงเล่นไม่ได้พักไปเลยแล้วก็ก่อนเริ่มเกมทูเคิลแถลงข่าวไปแล้วว่าฮาคิมเซียกก็เจ็บเช่นกันนะครับจะลงเล่นไม่ได้ แนวรุกเนี่ยลูกาคูที่ได้ลงมาเป็นตัวสำรองนะใน2แมตช์หลังสุดเนี่ยเชื่อว่าน่าจะได้สตาร์ทเป็นตัวจริงส่วนเกป้าที่เป็นสำรองแล้วลงมาเซฟจุดโทษเนี่ยแล้วเซฟไม่ได้เลยเนี่ยนะฮะเกป้าก็จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเช่นกัน ก่อนเริ่มเกมทางทูเคิลให้สัมภาษณ์เรื่องของรีซเจมที่เขาบอกว่าโอ้โหรีซเจมนี่กลับมาแล้วลงเล่นใน เรียกว่าช่วงตัวสำรองเนี่ยถึง70นาทีลงเล่นเยอะมากๆนะครับก็มีโอกาสจะได้สตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับไปดู line up เชลซีหน่อยครับที่คาดการณ์ครับประตูเป็นเกป้าครับเกมรับขวาเนี่ยน่าจะหลัง4ครับขวาเป็นรีซเจมซ้ายเป็นมาลองซาเซนเตอร์เป็นชาโลบากับรูดิเกอร์ครับกลางอาจจะได้คิวของซาอุยเกสเล่นกับจอร์จินโญ่นะฮะแนวรุกมีรอฟทัชชีคารามาซันโอดอยแล้วก็ด้านบนเป็นติโมแวนเนอร์กับโรเมลูลูคาคูถ้าถามว่าชุดนี้มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ก็มีความเป็นไปได้นะครับอาจจะเป็น 4-2-2-2 นี่แหละ นะครับแล้วก็ถ้า จะเปลี่ยนแปลงผมว่าจะเป็นแผนการเล่นโดยการเล่นใช้หลัง3ทำไมถึงเป็นหลัง3ครับผมมองว่าริชเจมเนี่ยบทสัมภาษณ์ของทูเคิลเขาบอกว่าเหมือนริชเจมลงเล่นตั้ง70นาทีทั้งที่เขาควรจะเล่นแค่20นาทีอ่ะผมเลยมองว่าริชเจมนัดที่แล้วเนี่ยเป็นการลงเล่นที่เยอะเกินไปกับการที่หายจากเกมอย่างเป็นทางการเพราะฉะนั้นอาจจะต้อง drop ริชเจมแล้วก็เกมรับอาจจะเป็นชาโลบารูดิเกอร์แล้วก็มาลองซาโดยวิงขวาเนี่ยอาจจะเป็นคารามาซันโอดอยหรือเปล่านะครับหรือวิงซ้ายจะเป็นโอดอยวิงขวาอาจจะเป็นพูลิซิชหรือเปล่านะครับหรือยังไงต้องดูนะครับเพราะว่าริชเจมแหมไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะถ้าเกิดเปลี่ยนแผนเป็นเล่นหลัง3นะครับขณะที่กลางซาอูจอร์จินโญ่นี่มีความเป็นไปได้แนวรุกชีกผมว่าได้เล่นชีกโอดอยพวกนี้แล้วก็ลูคูแวนเนอร์ผมว่าถ้าจะมีเปลี่ยนแปลงก็คือริชเจมเล่นไม่ไหวเท่านั้นเองนะครับส่วนทัศนะคู่นี้แน่นอนครับเชลซีดูเหนือกว่าแต่ว่าอย่าประมาทครับลูตันนี่เป็นทีมไม่ธรรมดาครับถ้าดูจากผลงาน 5-6 เกมหลังสุดนี่พวกเขาแพ้แค่เกมเดียวนะครับแล้วก็เป็นการแพ้ เกมเยือนเบอร์มิงแฮมซิตี้ซึ่งผมก็มองว่าลูตันจะเป็นทีมที่ค่อนข้างอันตรายแล้วก็ไม่ได้เล่นง่ายนะครับแล้วยิ่งถ้าย้อนกลับไปเนี่ยนะฮะใน 9 เกมหลังสุดพวกเขาแพ้เกมเดียวนะครับ9 เกมเนี่ยชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 1 ถือว่าไม่ธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นเชลซีถ้า เล่นประมาทแบบเกมที่เจอพลีมัธ ในมีช็อตแบบมาลองซาหรือเล่นไม่ละเอียดไม่ละเมียดมีโอกาสตกรอบนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังแต่ผมเชื่อว่าทูเคิลน่าจะเรียกว่าผิดหวังกับในฟุตบอลลีกคัพมาและที่สำคัญในถ้วย FA คัพเนี่ยเชลซีก็เก่งมากๆด้วยนะฮะอย่าลืมว่าเชลซีเนี่ยเข้าชิง2ปีติดนะครับแล้วผมเชื่อว่าปีนี้เชลซีมีโอกาสเข้าชิงอีกนะครับก็ผมเชื่อว่าจะผ่านลูตันได้ครับแต่ว่าคงไม่ได้ยิงขาดลอยมากมายนะฮะคงอาจจะแค่ 1-0 หรือไม่ก็ 2-1 นะหรือมากสุดก็แค่ 2-0 นะครับคงไม่ขนาด 3-0 3-1 นะครับก็สื่อเมืองนอกเนี่ยเขามองว่าเชลซีจะบุกชนะด้วยสกอร์เดิม 3-1 นะฮะแต่ผมว่าไม่ใช่งานง่ายแล้วลูตันเนี่ยไม่ธรรมดาด้วยครับดูแล้วเชลซีน่าจะเหนื่อยพอสมควรนะครับอ่ะมองว่า ตัวสำรองอย่างลูคูก็ควรทำประตูได้นะครับลอฟตัสชีก็อาจจะโดดเด่นในเกมนี้นะครับที่เหลือก็ดูที่ว่าเชลซีจะจัดทัพอย่างไรนะครับแต่ผมเชื่อว่าเชลซีด้วยความที่ผ่านมาเชลซีก็หลังๆไม่ค่อยน็อกจากทีมเล็กๆแล้วนะครับครั้งล่าสุดที่น็อกนี่ในยุคมูรินโญ่นะฮะถ้าจำได้เล่นในบ้านแพ้แบรดฟอร์ดที่เหลือเนี่ยถ้าเชลซีเจอทีมรองบอลแบบทีมจากแชมเปี้ยนชิพทีมจากลีกวันอะไรเงี้ยอาจจะมีเหนื่อยบ้างอาจจะมีแต่สามารถที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้คือ ถ้าจะให้ยิงทะลุเกินแนวต้านนะว่าตามตรงไม่ค่อยนะครับแต่ผ่านเข้ารอบเนี่ยมักจะทำได้คือมาตรฐานของทูเคิลก็มักจะแม้กระทั่งแลมพาร์ดเองก็ตามในยุคตอนที่คุมเชลซีเขาก็ทำได้นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าเชลซีน่าจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแล้วอีกอย่างนะฮะทีมใหญ่ตอนนี้ก็เหลือแมนซิตี้เหลือลิเวอร์พูลแล้วก็รอบนี้ไม่เจอกันเองด้วยถ้าตกรอบนี้ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะครับอ่ะส่วนเพื่อนๆมองยังไงครับเกมนี้เชลซีจะผ่านลูตันได้หรือเปล่าหรือจะน็อกโดนตก2ถ้วยติดๆกันลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามใน Facebook ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใน YouTube อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแล้วก็สวัสดีครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์ม3บาท5บาทนะครับใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่บลูซูเดย์หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับจุ๊ก